ไปญี่ปุ่นยุคนี้เราจะไม่ยืนกรอกกระดาษหน้าตมกันแล้วนะครับ ทั้งยุ่งทั้งหาปากกาเสียเวลา มาทำ VisitJapan กันเถอะครับทำจากเมืองไทยไป พอถึงญี่ปุ่นปุ๊บ สแกนปั๊บ เข้าเมืองได้เลย ข้อดีคือ 1. ไม่ต้องพกปากกา ไม่ต้องกรอกฟอร์มบนเครื่องบินที่สั่นๆ 2. ระบบใหม่รวมตมและศุลกากรไว้ใน QR Code เดียว วิธีทำง่ายมากแค่ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เข้าเว็บ VisitJapan แล้วสมัครบัญชีด้วยอีเมล ขั้นตอนที่ 2 ถ่ายรูปหน้า Passport อัปโหลดลงไป รอระบบตรวจแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนที่ 3 กดลงทะเบียนทริปใหม่ ใส่ชื่อโรงแรม วันเดินทางให้ครบ ขั้นตอนที่ 4 ตอบคำถามสุขภาพและกฎหมาย ติ๊กโนให้หมด ถ้าเราบริสุทธิ์ใจ พอทำเสร็จคุณก็จะเห็นปุ่ม ให้กดแสดง QR Code ครับ ทริคสำคัญที่สุดให้แคปหน้าจอ QR Code เก็บไว้ในมือถือทันที เพราะอินเทอร์เน็ตที่สนามบินอาจจะไม่ดี ถ้าเปิดเว็บไซต์ไม่ได้ หน้างานจะวุ่นวายน่าดู แค่นี้ก็เดินทางตัวปลิวเข้าญี่ปุ่นได้แล้วครับ ใครทำแล้วติดตรงไหน คอมเมนต์มาถามได้ เดี๋ยวผมมาตอบให้ครับ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ